และต่อไปนี้เนี่ยเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณอาจจะต้อง ระแวงทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำ เพราะว่าคุณอาจจะไม่คิดเลยว่ามันเนี่ยอาจจะอยู่ในห้องน้ำหรือว่าในห้องส้วมของคุณก็ได้ครับ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของฮานาโกะซังอ่ะคุณคิดผิด เพราะว่าเรื่องที่นิกจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ สงครามมันคือตำนานบทใหม่ของปี 2023 ครับ Skibidi Toilet
Toilet.
สวัสดีครับทุกคนครับหายกันไปเต็มๆนะครับประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับนิกคิดว่าหลายๆคนนะครับ นิกคิดว่านะน่าจะมีแหละ <laughs> นิกคิดว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่คิดถึงนิกนะครับผมแต่มีสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้รู้ไหมว่ามันคืออะไรนิกเนี่ยคิดถึงทุกคนมากๆเลยครับว้า และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับพวกเราเนี่ยจะมาเจอกันในคลิปยาวในจำนวนความถี่ในจำนวนปกติสักทีนะครับก็คือประมาณ3คลิปต่อ1สัปดาห์ครับผม และอย่าเพิ่งบอกให้นิกไปโกนหนวดนะครับอย่าเพิ่งนะขอไว้หนวดก่อนนะครับทุกคนเรื่องที่นิกจะนำมาพูดในรายการมาฟังสตอรี่ในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นิกเนี่ยไปเจอมาโดยบังเอิญไม่บังเอิญได้ยังไงฟีดไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยก็เจอครับผมแล้วมันก็เกิดจากความอยากรู้ของนิกเองครับว่าไอ้สิ่งที่นิกเห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คนคิดเนี่ยมันคิดได้ไงวะ ทำไมมันกาวขนาดนี้ เรื่องที่นิกจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันก็คือ Skibidi Toilet จากช่อง Dafug ครับผมซึ่งใครอยากดูคลิปซีรีส์นี้แบบเต็มๆเนี่ยนิกก็ได้ทำการแปะลิงก์ของช่องพี่เขาไว้นะครับที่ด้านล่างนะฮะถือว่าเป็นการให้เครดิตเขาด้วยครับผมแต่สำหรับในวันนี้นะครับในรายการมาฟังสตอรี่นะฮะนิกขออนุญาตเปิดหัวของ Skibidi Toilet นะครับด้วยการเล่าคร่าวๆกับผมว่า Skibidi Toilet นั้นมันคืออะไรมันเกี่ยวกับอะไรทำไมมันถึงแบบกาวได้ขนาดนี้แต่มันมีมาทุกคนเพราะนิกเชื่อว่าต้องมีหลายคนแน่นอนครับที่ต้องเห็นไอ้เจ้า Skibidi ตัวนี้เนี่ยผ่านตาเพราะว่ามันกำลังดังมากๆแต่อาจจะไม่รู้จักครับว่ามันคืออะไรและไปพบกับ Origin of Skibidi Toilet กันได้เลยครับ Skibidi Toilet นั้นเป็นซีรีส์วิดีโอจากช่อง YouTube Dafug Boom ซึ่งถ้าหากว่าคุณคุ้นกับเพลงนี้เนี่ย มันเป็นการรีมิกกันระหว่างเพลง 2 เพลงครับ นั่นก็คือเพลง Promiscuous ของ Nelly Furtado
I'm a big girl, I can handle myself.
และเพลง Dom Dom Yes Yes ของ Bizer King ซึ่งมันเป็นแอนิเมชันดีไซน์นะฮะ ที่ทั้งแปลกสยองขวัญ แล้วมันก็กาวแบบบ้ามากๆ มันคือหัวของผู้ชายที่โผล่มาจากชักโครกครับผม แล้วมันก็ร้องเพลงนี้ครับ ซึ่งตามเนื้อเรื่องของซีรีส์นี้เนี่ย พวก Skibidi Toilet พวกนี้นะฮะ มันมีแผนการที่จะทำการยึดครองโลก โดยที่มีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแกนนำจาก Camera Head ครับผมที่มาต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับพวก Skibidi Toilet วิดีโอแรกเนี่ยถูกอัปโหลดลงไปในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2023 ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เองครับ และทันทีที่ลงไปเนี่ยมันก็ go viral มาก ๆ จนทำให้มีการปล่อยวิดีโอสั้นของ Skibidi Toilet นั้นตามออกมาอีกเรื่อย ๆ หลายวิดีโอด้วยกัน จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 39 ตอนหรือว่า 39 EP ไม่รวมวิดีโอพิเศษที่รวมทุก EP ของแต่ละซีซั่นเอาไว้ด้วยครับ และที่สำคัญครับแต่ละ EP เนี่ยมียอดวิวไม่ต่ำกว่า 30-40 ล้านทุก EP ทุกวิดีโอ What the ที่มาที่ไปของซีรีส์นี้เนี่ยมันเริ่มต้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2023 ที่ทางช่อง Dafug Boom เนี่ยได้ทำการอัปโหลดวิดีโอแรกที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet ซึ่งมันเริ่มจากการเป็นการค่อยๆซูมกล้องนะฮะ ค่อยๆ follow เข้าไปในห้องน้ำ และพอมาถึงชักโครกครับผมมันก็มีหัวผู้ชายคนนี้โผล่แบบ jump scare แบบเฮ้ยตกใจ ออกมาจากชักโครกพร้อมกับเพลงรีมิกเพลงนี้ที่มันแบบติดหูมากๆครับผม แต่ว่าแค่หัวเดียวหัวนี้ในวิดีโอแรกเท่านั้นนะครับ มันเป็นตัวละครจากในเกม Garry's Mod ซึ่งนิกเนี่ยก็ โอเคนะ ไม่เคยเล่น แต่เชื่อไหมครับว่าเพียงแค่เขาลงคลิปเนี้ยคลิปสั้นๆเนี่ยลงไปได้ไม่นานเท่าไหร่ ยอดวิวก็แตะไปถึงหลักล้านครับผม ทำให้หลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่วันครับ เขาก็ได้ทำการลง EP 2 EP 3 แล้วก็ EP 4 ของ Skibidi Toilet ตามออกมาติดๆ และแต่ละ EP ที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าไอ้เจ้า Skibidi Toilet นั้น มันมีหลายตัวหลาย character แล้วมันก็ up level ความเก่งขึ้นตามลำดับไปเรื่อยๆครับ ทั้งจำนวนที่เพิ่มขึ้น มีตัวใหม่มาที่ตัวใหญ่ขึ้น รวมกันเป็นกองทัพดูเหมือนว่ามันกำลังจะมายึดครองโลก จนกระทั่งมาใน EP ที่ 5 ครับ ที่เราเริ่มสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้านี่มันไม่ได้มาเล่นๆแล้วครับ เพราะว่ามันมี Skibidi Toilet ที่บินได้ครับทุกคน มันเอาแน่ มันต้องยึดโลกของเราแน่นอน เอางี้ดีกว่านิกนอนดูเมื่อคืนใช่ไหมครับ นิกรู้สึกว่ามันก็ขำๆนะ แต่ว่ามันก็ ติด mood ติดอารมณ์ของความหลอนเนี่ยนิดๆแบบให้ความรู้สึกแบบก็หลอนนะทุกคน หน้าโผล่มาจากชักโครกอะและทั้ง 5 EP แรกครับ ก็ได้รับการรวบรวมเข้าไว้เป็นซีซั่นที่ 1 หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาครับ ทางช่องนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปโหลดซีรีส์นี้ต่อใน Skibidi Toilet EP ที่ 6 7 8 นับรวมกันเป็นซีซั่นที่ 2 ครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณสังเกตดีๆนั้น คุณจะเห็นว่าใน EP ที่ 7 จะมีการปรากฏตัวครั้งแรกครับผมของกลุ่มที่มาต่อต้านแล้วก็มาต่อสู้กับพวก Skibidi Toilet ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มของ Camera Head กดชักโครกแบบปั่นไอ้หัวเนี่ยลงไปในชักโครกเลย ซึ่งใน EP ที่ 8 นั้นครับก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยทำสงครามกันอย่างแบบดุเดือดแล้วครับทุกคน สงครามมันเริ่มแล้วทุกคน อยู่ฝ่ายไหนดีระหว่าง Skibidi Toilet หรือว่าฝ่ายต่อต้าน Camera Head ซึ่งไอ้วิธีการจัดการกับเจ้า Skibidi Toilet นั้นมันก็ไม่ยากเลยครับ ถ้าหากว่าคุณไม่กลัวการติดเชื้อนะ นั่นก็คือการกดชักโครกที่ด้านหลังครับผม และเจ้าหัวนี้เนี่ยมันก็ได้รับการปลัดลงไปด้านล่าง มันง่ายมากเลยใช่ไหมครับทุกคน และในช่วงปลายเดือนเมษายนครับ ทางช่องนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปโหลดซีซั่นที่ 3 ของ Skibidi Toilet กับ EP ที่ 9 10 แล้วก็ 11 ตามออกมา ซึ่งเรียกได้ว่าสงครามเนี่ยก็ดุเดือดเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ ทางฝ่าย Skibidi Toilet นั้นก็โหดมากขึ้นด้วยแบบ เอาหัวแบบฉกกัดกิน เพราะหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆได้มีโอกาสไปดูเนี่ย ใน EP ที่ 10 นั้นทางฝ่าย Camera Head นั้นได้จัดการกับบอส Holy Skibidi Toilet โดนกดชักโครกปลัดลงไป สงครามเนี่ยมันก็เลยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับในซีซั่นถัดมาครับสงครามเนี่ยมันก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับดุเดือดมันมากยิ่งขึ้น คุณจะได้เห็นวิธีการจัดการกับเจ้า Toilet แบบแปลกๆครับผม กดชักโครกกันแบบตุ้มตุ้มตุ้ม Skibidi เองเนี่ยก็สามารถปล่อยแสงออกจากตาได้ทุกคน ตูมทำลายล้างกันแบบสุดๆเลยครับ และในซีซั่นที่ 4 ที่ 5 นั้นทุกคนก็จะได้เห็น Skibidi Toilet ในเวอร์ชันใน character ที่เพิ่มเข้ามาและมันก็แปลกประหลาดมากยิ่งขึ้น รวมถึงทางฝ่ายของ Camera Head เองนั้นก็ได้มีตัวละครแปลกๆเนี่ยเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นไม่แพ้กันเลยครับ ในซีซั่นถัดมานั้นก็จะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นตามลำดับครับผม แล้วก็มีตัวละครแปลกๆโผล่เข้ามาให้เราได้เห็นกันแทบทุกตอนทุก EP ยกตัวอย่างเช่นเจ้า Speaker Man ครับ ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็มีรายละเอียดมี detail ที่แบบน่าสนใจมากๆ แต่ละตัวเนี่ยก็เท่มากๆด้วย เรียกได้ว่าผลัดกันเสียเปรียบได้เปรียบ ต้องยอมรับครับว่าทีแรกอย่างนี้ก็อยากจะดูแบบผ่านๆนะครับ แต่ว่าพอลองได้ดูแบบจริงจังแล้วเนี่ย ด้วยความที่คลิปมันสั้นครับผม นี่ก็ดูไปเรื่อยๆครับมันก็เพลินดีนะฮะ บอกเลยว่า โหดกันทั้งสองฝ่ายครับดุเดือดสุดๆ ตอนนี้เนี่ยก็มีวิดีโอของ Skibidi Toilet ทั้งหมดนะครับ 39 EP ด้วยกัน ถึงแม้ว่าแต่ละคลิปแต่ละ EP นั้นจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่กี่นาที แต่ว่าจริงๆ แล้วข้อมูลของมันเนี่ยทั้งลึกแล้วก็น่าสนใจมากๆ เดือดสุดๆ ครับ เพราะว่าแต่ละ EP เนี่ยเขาก็ปล่อยตัวละครใหม่ๆ ออกมานะฮะ แทบทุก EP ทำให้ Skibidi Toilet นั้นเป็นที่พูดถึงกันมากๆ ในตอนนี้ ถ้าคุณสไลด์ไปดูเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าหลายๆ ช่องนั้นได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Skibidi Toilet ครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราก็ต้องอินเทรนด์กับเขาด้วยนะฮะ อ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ นิกก็จะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Skibidi Toilet นะครับ ออกมาให้ทุกคนดู ถ้าหากว่าทุกคนชอบแล้วก็สนใจนะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องเลยครับ ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ครับผม ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะที่ด้านล่าง นิกจะตามไปอ่านครับผม แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวดำมืดแล้วก็สนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับทุกคน อ่ะ เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ